ที่โยมกำลังโกรธเกลียดชิงชังใครโยมคิดให้ดีนะ เขาเหล่านั้นอาจเคยเป็นพ่อแม่พี่น้องของเรา อาจเคยเป็นญาติวงศ์วงศาของเรา เราทำร้ายเขาคือทำร้ายคนในครอบครัวเดียวกันกับเรา ตอนเป็นเณรน้อยอาตมาภาพอ่านพระสูตรนี้แล้วไม่ค่อยเชื่อ แต่เมื่อโตขึ้น อาตมาเห็นหลายอย่างและอาตมาเชื่อ เช่น มีอยู่วันหนึ่งอาตมาภาพไปเทศที่ฝรั่งเศส อาตมาไปเจอ ชาวปารีสคนหนึ่งอ้วนชุเลย รวยมาก ต่างศาสนากับเราด้วยนะ อาตมาเทศอยู่เขามายืนอยู่ข้างหลัง ฟังจนจบ จบแล้วเดินมากอดอาตมาแล้วอาตมาตัวเล็กมากเขาตัวใหญ่ยังกะยักษ์ กอดเสร็จก็ตบหลังอาตมาพวกสะเทือนไปหมดเลย แล้วเขาก็ตัวสูง อาตมาเนี่ยโยมแค่ไหล่เขาอะกอดเสร็จปุ๊บเขาก็ลูบหัวอาตมา คนไทยช็อกกันทั้งงานเลยคนไทยเป็นพัน ไม่มีใครลูบหัวพระ ฝรั่งคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็กอดอาตมาตบหลังแล้วก็ลูบหัว แล้วเขาก็ยิ้ม เขาพูดภาษาฝรั่งเศสหลายคำอาตมาฟังไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าอาตมามีความสุขมาก และเขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับภรรยามาดามผมทอง ภรรยาพอเห็นสามีกอดอาตมาพอสามีถอนออกมาแกก็แถเข้ามาจะกอดอีก อาตมาหลบจนชนผนัง ผู้หญิงกอดบ้าไม่ได้ เขาก็ถามว่าทำไม I love you เราบอกโอเค you love ได้แต่ you don't touch me กอดไม่ได้ love ห่างๆ สองสามีภรรยานี้โยม ตั้งแต่นั้นมาอาตมาไปปารีสทุกครั้ง เชิญอาตมาไปนอนบ้าน ปิดบริษัทขับรถคันใหญ่มารับอาตมาได้ หลายครั้งยุคแรกๆที่อาตมาไปต่างประเทศ อาตมาถามว่าทำไมโยมเอ็นดูอาตมาเหลือเกินเขาบอกว่า พวกเราไม่รู้นะว่าท่านเทศอะไรเพราะฟังไม่ออก นะ แต่ทุกครั้งที่เห็นท่านเรามีความสุข มีความสุขมาก พยายามพาอาตมาไปฉันอาหารอร่อยอร่อย แล้วเขาก็ชอบเอาครัวซองอะโยมรู้จักไหม ครัวซองขนมปังฝรั่งนะแข็งๆนะ ยาวเป็นศอกนะมาให้อาตมาฉันแล้วก็นั่งเฝ้า มันแข็งโก๊กยังกับอะไร เอาน้ำราดมันยังไม่ มันยังไม่อ่อนเลยอ่ะ อาตมาก็ไม่ชอบไม่ชอบ แล้วก็นั่งเฝ้าว่าเราจะกินไหม เนี่ย แล้วก็พาไปฉันอาหารที่คฤหาสน์อายุเจ็ดแปดร้อยปี แล้วก็เอาตับห่านเนะ มาถวายอาตมาก็ไม่ฉันของดิบ แกก็ไม่ลุกหนี เราก็ไม่ฉันของดิบนะมันของอร่อยของแกใช่ไหม ก็นั่งดูว่าเราจะฉันไหมโอ้ตายแล้วฉันตับห่านหรือตับเป็ดวะนะ โอ้ เราไม่ฉันแต่แกก็ไม่ลุก ต้องฉันให้แก เนี่ยฉันเสร็จนะแกก็เดินมาแล้วก็เอาแก้วมาวาง please ยื่นไวน์ให้อาตมา แล้วก็ให้ชนแก้วกับแก อาตมาก็ชนได้แต่กินไม่ได้ดื่มไม่ได้ไวน์ เขาก็ถามว่าไวน์ อาตมาก็บอกใช่ก็นี่ไวน์ไงเขาบอกไม่ใช่เขาบอกไวน์ คือทำไมไม่ดื่มไวน์ เนี่ย แล้วเอ็นดูอาตมามาก ทุกครั้งที่อาตมาไปเมืองนอกเขาดูแล พอเขามาเมืองไทยโยม เขาลงกรุงเทพไม่นอนกรุงเทพบินขึ้นไปหาอาตมาที่เชียงราย เหลือเชื่อไหม อาตมาถามว่าทำไมโยมรักอาตมาเขาบอกว่าไม่รู้เรามีลูกสี่คน แต่เรา ก็ไม่อยากไปนอนบ้านลูก ไม่เหมือนท่านทุกปีเรามาเมืองไทยเรามาพักผ่อนที่ภูเก็ตเราต้องมาหาท่านที่เชียงราย อาตมาคิดว่านี่แหละคือที่พระพุทธเจ้าพูดไว้ เราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราเกิดที่ไหนมา ใครเป็นพ่อเป็นแม่ของเราใช่ไหม เนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มันจริงไหม มันจริงซะยิ่งกว่าจริงนะโยมคนบางคนเห็นหน้าครั้งแรกเรารู้สึกดีเลย ในตำนองกลับกันคนบางคนเห็นหน้าครั้งแรกเราไม่ชอบเลยนะ คนคนนี้แค่เห็นรองเท้าก็ไม่ชอบเลย เคยเจอไหม ได้ยินเสียงก็ไม่ชอบ ไปส่อง เฟซบุ๊ก เขาเราก็ไม่ชอบ เนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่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 ได้เกิดชาตินี้ชาติแรก ตามหลักพุทธ เราเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วนับแสนนับล้านชาติภพ คนบางคนเคยรักกันมาแล้วหลายครั้ง คนบางคนก็เคยเกลียดกันมาแล้วหลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะรักหรือเกลียดดีที่สุดเมื่อมาเจอกันในชาตินี้ เมตตากันไว้อย่าทำร้ายใครเลย เพราะทุกครั้งที่เราทำร้ายใครสักคนหนึ่ง ห่วงโซ่ของการจองเวรจองกรรมมันก็ขยายออกไปขยายออกไปมันไม่จบสักที แต่ถ้าใครทำร้ายเราแล้วเราอภัยให้เขานะ มันจบชาตินี้ ถ้าใครทำให้โยมโกรธแล้วชาตินี้โยมปล่อยไม่ลงปลงไม่เป็นนะ พอตายไปนะเท่ากับชาติหน้าโยมออกบัตรเชิญให้เขาเจอกันอีกรอบหนึ่ง โยมอยากเจอไหมล่ะ คนที่ทำให้เราทุกข์ ถ้าชาติหน้าไม่อยากเจอนะชาตินี้อภัยซะอโหสิกรรมซะนะ แต่ถ้าโยม จ้างให้ก็ไม่ให้อภัยให้มันชาติหน้าเขาก็รอโยมอยู่ตรงนั้นแหละ เขารออยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆคนอย่างนี้เราเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ ฉะนั้นพระพุทธองค์บอกว่า ขอให้เราทั้งหลายเมตตากันและกันไว้ดีที่สุด อย่าโกรธเกลียดชิงชังซึ่งกันและกันเลยเพราะโกรธกันไปก็ทำร้ายคนในครอบครัวเดียวกัน นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากฝากพวกเราด้วย เอาละก่อนจะจบในค่ำคืนนี้ขอทิ้งท้ายอีกสักเรื่องหนึ่ง แถมให้ ในฐานะที่โยมวันนี้ เลี้ยงอาหารเพลอาตมาเต็มโต๊ะแล้วนะ <coughs> มีเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่างของคนที่มีเมตตาสูงมาก ในครั้งพุทธกาลนานไกลมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนใจบุญมาก วันหนึ่งขณะที่มหาเศรษฐีคนนี้กำลัง จะเดินทาง เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ก่อนจะ พ้นประตูเมืองออกไป เขาได้หันไปเห็น ชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นนักเลงเกเร นอนเอาผ้าห่มคลุมโปงหัวจรดเท้า เศรษฐีคนนี้หันไปเห็น จึงพูดกับคนใช้ว่าพวกเธอดูสิ ดูเจ้าหนุ่มคนนี้ เมื่อคืนมันคงเที่ยวจนดึก เช้าเนี่ยตะวันขึ้นแล้วมันยังไม่ตื่นอีก พูดเสร็จเศรษฐีก็เดินไป เจ้านักเลงคนนี้ ได้ยินเศรษฐีพูดแซวอย่างนั้นโกรธมากเลย เลิกผ้าห่มออก มองเศรษฐีจำหน้าไว้ ถ้าแก่คนนี้มันยุ่งกับเรา เราจะหลับกี่โมงจะตื่นกี่โมงมันเรื่องของเรา มันใช่ธุระอะไรของแก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเราจะสอนให้รู้ว่าคนที่ยุ่งกับเรื่องชาวบ้านมันเป็นยังไง เจ้าหนุ่มคนนี้โกรธเอาเป็นเอาตายมากโยมแค้นท่านเศรษฐีมากที่มายุ่งกับชีวิตแก แอบไปสืบดูว่าเศรษฐีมีสมบัติอะไร สืบไปสืบมารู้ว่าเศรษฐีนั้นเป็นเจ้าของที่นาหลายพันไร่ รั้งรออยู่จนกระทั่งว่านาของเศรษฐีนั้น หว่านกล้าปลูกข้าวดำนาเสร็จเรียบร้อยผ่านไปแปดเก้าเดือน ข้าวสุกเป็นรวงทองเหลืองอาราม ก่อนเกี่ยวหนึ่งอาทิตย์ชายหนุ่มคนนี้ลอบเข้าไปในนาจุดไฟเผานาเศรษฐี ไฟลุกโพลงแดงไปทั้งทุ่ง คนไปรายงานท่านเศรษฐีว่ามีคนแอบมาเผานา เศรษฐีเดินทางมาดูที่นาซึ่งถูกไฟไหม้ยิ้มอย่างมีความสุข เศรษฐีบอกว่าเผาบ้างก็ดีเหมือนกันปีที่แล้วข้าวก็เหลือกินเหลือใช้ ไม่โกรธนะ แทนที่จะโกรธ กลับยิ้มอย่างมีความสุขว่าข้าวมันกินใช้ยังไงก็ไม่หมด พอเศรษฐีไม่โกรธชายหนุ่มโกรธไหม โกรธสุดๆให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวโยมจำไว้นะ เวลาเราอยากทำให้ใครโกรธแล้วเราทำไม่สำเร็จความโกรธมันย้อนไปไหน ย้อนเข้าที่เรา ชายหนุ่มคนนี้โกรธมาก อุตส่าห์เผานาเศรษฐีแทนที่เศรษฐีจะโกรธชักดิ้นชักงอเศรษฐีกลับยิ้มแล้วก็บอกว่าเออดีเหมือนกันนะเผาซะมึงก็ดีโหปีที่แล้วได้เข้าเยอะเหลือเกิน พอพูดอย่างนี้ชายหนุ่มทุกข์จนความดันขึ้นเลย คราวต่อมาเขาแอบไปสืบดูว่าเศรษฐีมีอะไร เศรษฐีเลี้ยงวัวไว้หลายร้อยตัว คืนหนึ่งลอบเข้าไปในฟาร์มวัวยม ใช้มีดจ้วงแทงวัวตายเกลี้ยงทั้งฟาร์ม มีคนส่งไลน์ไปบอกท่านเศรษฐีอีก ครั้งพุทธกาลก็มีแล้วนะ เศรษฐีวิ่งมาดูที่ฟาร์มเศรษฐีก็บอกว่า เออดีเหมือนกัน วัวตายนี่ก็ดีเหมือนกันเอ้าชำแหละแบ่งๆไปคนยากคนจนในสี่มุมเมืองใครไม่เคยกินวัวเอาแจกให้หมดเราจะได้บุญด้วย พอเศรษฐีพูดอย่างนี้ชายหนุ่มช็อก ชักดิ้นชักงอความทุกข์สะท้อนเข้าตัว ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวอีกแล้ว โกรธสุดๆคราวนี้เข้าไปนอนในโรงพยาบาลเลย เขาเรียกว่าทุกข์สะท้อน เวลาเราทำให้คนอื่นมีความสุข เราสุขสองเท่าใช่ไหม เช่นอาตมาภาพมาแสดงธรรมนะ อาตมามีความสุขนะ เห็นโยมมารวมกันออกันโอ้ยเยอะแยะมากมายหลายพันคนเนี่ยลือกันว่ารถไม่มีที่จอดจอดเลยไปจนถึงนั่นกัวลาลัมเปอร์นู่น อาตมามีความสุขมาก มันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มาก่อนใช่ไหม โยมบอกว่าปกติคนจะมาเยอะขนาดนี้ต่อเมื่อมีลิเก หรือมีศิลปินมีนักร้องมาใช่ไหมอันนี้พระมาแห่กันมาเยอะแยะขนาดนี้อาตมามีความสุข ที่เห็นโยมมีความสุขโยมมีความสุขอาตมามีความสุขนี่เรียกว่าสุขสะท้อน เห็นคนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุข สุขสองเท่า ดับเบิลสุข ชายหนุ่มคนนี้พยายามทำให้เศรษฐีทุกข์แต่เศรษฐีไม่ทุกข์ตัวเองก็ทุกข์สะท้อน ทุกข์สองเท่า เขาเข้าไปนอนโรงพยาบาลหาวิธีต่อไปว่าจะทำให้เศรษฐีโกรธยังไงสืบไปสืบมารู้ว่าเศรษฐีมีคฤหาสน์อยู่เจ็ดหลัง โยมรู้จักคฤหาสน์ไหม บ้านหลังใหญ่ๆใหญ่โตมโหฬารมาก เจ็ดหลังชายหนุ่มคนนี้ลอบไปเผาบ้านของเจ็ดเศรษฐีนะ ชายหนุ่มคนนี้ลอบเผาบ้านเศรษฐีเจ็ดหลังไฟไหม้แดงเพลิงไปหมด มีคนถ่ายรูปอัพเฟซบุ๊กให้ดู แทนที่เศรษฐีจะโกรธเศรษฐีบอกว่า เออดีแล้วบ้านเรามีเยอะ มีตั้งเจ็ดหลังไม่ค่อยได้ไปนอนหรอกส่วนมากไปนอนวัด ดีไฟไหม้ก็ดีเดี๋ยวก็สร้างใหม่เท่านั้นแหละที่นี่ไม่สร้างเยอะแล้วสร้างเยอะก็ไม่มีเวลาไปนอน ที่โน่นก็มีที่นี่ก็มีเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เศรษฐีมีความสุขที่จะได้สร้างบ้านใหม่คราวนี้ชายหนุ่ม ทรุดไปเจ็ดวัน ทุกสะท้อน พอออกจากโรงพยาบาลลากสายน้ำเกลือมาด้วย แอบไปซุ่มหลังบ้านเศรษฐี ตาแก่นี่ทำยังไงมันก็ไม่ทุกข์ คราวนี้ต้องสืบดูให้รู้แน่ว่าทำอย่างไรเขาถึงจะทุกข์ เราจะต้องทำให้มันทุกข์ปางตายให้ได้สืบไปสืบมาก็รู้สึกว่าทุกเช้าเศรษฐีจะออกจากบ้าน หิ้วถังสังฆทานไปด้วยเขาไปไหน ชายหนุ่มก็ตามไปดูส่องเฟซบุ๊กเศรษฐีไปไหน เศรษฐีอัพแต่เฟซบุ๊กที่ไปทำบุญกับพระพุทธเจ้า รู้ละ ว่าเศรษฐีเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระพุทธเจ้า ตามไปสืบดูจนรู้แน่ว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน วันหนึ่งขณะพระพุทธองค์เสด็จดำเนินออกไปบิณฑบาต เจ้านี่ลอบเข้าไปในกุฏิโยม เทน้ำมันราด จุดไฟพรึบ ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ถ่ายคลิปวิดีโอ มีคนวิ่งไปรายงานท่านเศรษฐีว่ามีใครก็ไม่รู้มาเผากุฏิพระพุทธองค์เศรษฐีกำลังกินข้าวอยู่ ท่านเศรษฐี เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ใครก็ไม่รู้ไปเผาพระคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งท่านเคารพมาก เศรษฐีวางช้อน ยิ้มอย่างมีความสุขปรบมือ ดีเหลือเกิน เราฝันมาตลอดว่าอยากเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิ เฮ้ยคราวนี้ละเว้ย สมหวังแล้ว ยิ้มมีความสุขโยมลงกุฏิไป ไปดูให้แน่ใจว่าไฟไหม้หมดยัง ไปดูเห็นไฟไหม้กุฏิวอดทั้งหลังเศรษฐียิ้มร้องรำทำเพลงเจ้าหนุ่มคนนั้นอยู่ในพุ่มไม้ทรุดฮวบลงมา สลบเหมือนคาที่หายใจรวยริน คนอื่นทุกข์กันหมด เศรษฐียิ้มอยู่คนเดียว วันรุ่งขึ้นเศรษฐีไปหาพระพุทธองค์พร้อมสถาปนิกใหญ่ ออกแบบกุฏิให้พระพุทธองค์ ขอพุทธานุญาตสร้างกุฏิถวาย เศรษฐีสร้างกุฏิถวายพระพุทธองค์อย่างมีความสุข ชายหนุ่มคนนั้นหายไปนอนโรงพยาบาลสามเดือน แล้ว ก็มีคนส่งไลน์ไปบอกแก พรุ่งนี้นะ เนี่ย ที่วัดอาริยะเนี่ยนะ จะมีการถวายกุฏิพระพุทธองค์ แกรีบดึงสายน้ำเกลือออกเลย คราวนี้ต้องไป ต้องทำให้เศรษฐีทุกข์ให้ได้ หยิบมีดเล็กๆซ่อนไว้ในโปงผ้า ชาวอินเดียนั้นเวลาห่มผ้านะโยมเหมือน เหมือนอะไรดีล่ะคือเขาพันทั้งตัวใช่ไหมโยมนึกออกไหม นะ ผู้หญิงก็สารีนะผู้ชายก็พันทั้งตัวจนกรอมฝ่าเท้าหน่อย จึงซ่อนมีดได้สบาย คนนับหมื่นนับแสนนั่งรอพระพุทธองค์เสด็จออกเพื่อรับการถวายพระคันธกุฎี ใช้นม ปลอมเข้าไปใส่ชุดขาวเหมือนคนอื่นด้วย คลานไปนั่งอยู่หลังเศรษฐี ทำท่าปั้นจิ้มปั้นเจ๋อมองดูคนนั้นมองดูคนนี้ถือกล้องแชะแชะแชะ แต่ในใจนั้นโหดมาก มือกุมมีดแน่นอยู่ในโปงผ้า รอจังหวะถ้าเศรษฐีเผลอ งานนี้นะ ต้องปลิดชีพด้วยตัวเองทำอ้อมๆมาทุกวิถีทางเศรษ